คือเดี๋ยวก่อนคือสำหรับคนที่ตอบได้เนี่ยคือขอบอกว่าคอนเสิร์ตที่มันผ่านมาเนี่ยของรางวัลอาจจะมีผู้จัดเตรียมให้บ้างอะไรบ้างวันนี้ ไปซื้อมาเองเลย กับมือเลยไม่เชื่อถามแถวเนี้ยไม่รู้มีใครเห็นป่ะไปจริงๆไม่เชื่อหรอควักเงินแบบควักน้ำตาไหลจ่ายตังค์อย่างนี้เลยนะ <laughs> นะ น้ำตาไหลด้วยความดีใจว่าเราจะซื้อของให้แฟนคลับด้วยตัวเอง เวอร์ได้อีก <laughs> เวอร์ได้อีกนะฮะ ก็คือในช่วงเรียนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมาพูดเกี่ยวกับแมลงใช่ไหม ไม่รู้ว่ามีใครจะจำได้บ้างไหมว่านัทเนี่ย พูดถึงแมลงกี่ชนิดตอนนัทแรปเนี่ย ยากไปเหรอ ยากไป ถ้างั้นเอาง่ายๆก่อนเลยไหมหนึ่งคำถาม นักเรียนดีเด่นของผมชื่อว่าอะไรฮะ ทีนี้ตอบได้ แสดงว่าง่ายมากจริงๆเพราะรอน่ารัก ถูกใจมา
ใช่แล้วล่ะฮะพี่ตุ๊ก
เนี่ยฮะ เอาล่ะกลับมาคำถามเดิมก่อน จำได้ไหมมีกี่ชนิด จำได้ป่ะท่อนแล้วแบบเดินไม่ติด หกอันนี้แปด
หลายชนิด
อันหลายชนิดเหรอ นี่ก็แปด นี่เก้า สิบสามไหนไหนไม่ไม่มีใครตอบเอ้ยนี่ไงตอบเจ็ด เจ็ดไม่ใช่ <laughs> คุณเหมือนใช่ สิบ อะไรนะ เคยถามทาทาเจ้าของเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ใหม่ใหม่ สอง ฮะ โอ้โห ถูกใจมากมาก ได้ยินปะ เขาบอกว่ามีแมลงอยู่แค่สองชนะเอ้ยสองชนะสองชนิดคือ แมลงตัวนั้นกับตัวนี้ ขอบใจนะนี่กดเองกับมือเลยนะคะเนี่ย กดหยอดๆเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ เขียนได้บ้าง อุ๊ย เดี๋ยว ผมอะนะ ถึงแม้ว่าชีวิตคนเราจะอยู่ได้ด้วยเงินแต่บางครั้งเนี่ยก็ก็ไม่ได้ขนาดนี้อ่ะมาเฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้คำตอบที่ถูกต้องเมื่อกี้ผมเห็นแล้วซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะผมขอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ ตรงนี้ขอหนึ่งคนตรงนี้หนึ่งคนตรงนี้หนึ่งคนนะไปตกลงแยกกันเองนะเมื่อกี้ใครตอบแปดชนิดบ้าง แปดชนิด นัดกันนี้ได้ไปแล้วนี่ แปด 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 แปดรู้ได้ไงว่าแปดมันถูกฮะผมแค่ถามไม่ใช่ว่าใครตอบแปดว่า แปดถูกฮะมา นี่ฮะกดเองเลย นี่เนียนนี่แถวบ้านเรียกเนียนนี่ไม่เห็นเดี๋ยวมือตอบเมื่อกี้ผมเห็นแถวนี้มีตอบแปดด้วย ฝาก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 ให้หน่อยได้ไหม อันนี้เนียนหรืออันนี้เนียนหรือจริง แปดนะ อะไรนะครับ อ่ะแปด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  อันนี้อันนี้ยากอีกคำถามหนึ่งยากกว่า จำได้ไหมว่าชื่อวิทยาศาสตร์จิงโจ้น้ำเนี่ยมันแปลเป็นปกติแล้วเนี่ยคือแมลงอะไร จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำคือ คืออะไร อะไรนะ คืออะไรผมไม่รู้จัก คือ เจอรีด แน่ใจเหรอไม่ใช่จิ้งหรีดเหรอ เจอรีดหรือจิ้งหรีด เจอรีดอ่ะเจอรีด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 ถูกต้องค่ะ เอ๊บ แลกกัน อะไรนะ เงินต่างชาติด้วย โอ้ย สุดเลย เอางี้เอางี้เพื่อเพื่อไม่เป็นการแบบว่าดูดูแบบเอ๊ะยังไงตอบคำถามไม่ถูกก่อนนะ ผมถามแล้วตอบไม่ถูกนะ อะไรนะ อะไรนะ อ๋อโอเคโอเคถามง่ายๆถามง่ายๆเลยถามง่ายๆเลย ถามว่าถามว่า ผมชื่ออะไร โอ้โหตอบถูกคนจริงเรื่องพวงมาลัยนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกแต่ตอบถูกอ่ะ เอ๊ะยังไงเนี่ย นี่นี่คนให้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะเลยค่ะขอบคุณครับเหลือลูกสุดท้ายแล้วให้แฟนคลับพี่แจ็คบ้าง อ่าถามว่า ถามว่า ถามว่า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  อุ๊ยจะดีเหรอ ถามว่ารู้ไหมว่า รู้ไหมว่ารู้ไหมว่า อันนี้ให้ทายให้ทาย เค้กที่ผมชอบที่สุดในร้านพี่แจ็คคือเค้กอะไรผมเคยกินแล้ว เกือบแล้ว เอ้ยถูกแล้ว คือบลูเบอร์รี่ครับผมอ่ะ เฮ้ย เค้กร้านนี้เขาอร่อยจริงลองไปชิมดูนะอร่อยมากหมดแล้ววิชาเรียนของผมขอบคุณมากเดี๋ยวไปสนุกกันต่อเลยดีกว่าครับบ๊ายบาย